ครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับก็ถามว่าทำไมเราถึงได้โล่เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ เราเชื่อว่างานประกวดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ได้ลุ้นตลอดนะครับแล้วถามว่า มีโอกาสไหมที่จะมีพระเก๊พระแท้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่ากรรมการนั้น มีความรู้เชี่ยวชาญในพระเครื่องแต่ละชนิดยังไงครับ อ่ะแล้วถามย้อนกลับไปอีกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าในงานประกวดแต่ละครั้งอ่าไม่มีเส้นไม่มีสายผมยืนยันนะครับว่า งานประกวดเนี่ยนะครับหลายสำนัก มีเส้นมีสายมีพวกแต่ของเราไม่มีถามว่าทำไมรู้ได้ไงเพราะเราไปงานประกวดครั้งนี้นะครับเราได้โล่แล้วติดรางวัลมาก็เป็นความภาคภูมิใจของเราในการ เดินเข้าสู่สนามงานประกวดครับผม แล้วงานประกวดนี่ มันสร้างรายได้ให้เราไหมผมยืนยันนะครับว่าสร้างรายได้ให้แน่นอนถ้าพระเราแท้แท้ในที่นี้คืออะไรครับแท้ในที่นี้ก็คือพระเราจะต้องผ่านพิสูจน์หลักทางวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คืออะไรหนึ่งคุณต้องมีน้ำยาคุณต้องผ่านเครื่องกล้องหรือเครื่องสแกนโอเวอร์เซนเพื่อ อ่า ให้ความกระจ่างในเรื่องของการนำพระเข้าเครื่องเหล่านี้แล้วมันจะตอบโจทย์ได้ว่าพระแต่ละชนิดมีวัตถุดิบที่อยู่ในองค์พระเนี่ยมีอายุเก่าหรือไม่เก่านี่คือหลักการของทางหลักวิทยาศาสตร์ครับ ถามว่าแล้วทำไมเราถึงอ ชอบงานประกวดมันสนุกได้เพื่อนนะครับแล้วก็ได้ครูอาจารย์หลายๆคนนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับทำให้วงการเราเนี่ยนะครับได้เดินต่อไปข้างหน้าเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้สืบทอดหรือศึกษาไปกับเรานี่คือหลักการที่เราเลือกที่จะเดินงานเข้าประกวดในพระเครื่องครั้งนี้ครับ แล้วอีกอย่างก็คือพระเครื่องของเราเนี่ยนะครับพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในโซนของต่างจังหวัดก็ดีนะครับเรามีพิพิธภัณฑ์พระเครื่องนะครับที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยก็กล้าพูดได้เต็มปากนะครับเพราะว่าเราจัดแสดงพระที่เนี่ยนะครับถือว่าเยอะที่สุดนะครับประมาณเด็กก็เฉียดล้านองค์นะครับประมาณนะแล้วก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าเก๊แท้เพราะว่าผมเนี่ยได้เดินเข้าสู่สนามงานประกวดทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับนี่ก็คือบทพิสูจน์แล้วว่าพระที่เราเข้าเครื่องสแกนไม่อ่าแล้วก็ครูอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยตรวจสอบให้เราเราจึงนำพระเหล่านี้ที่เราสะสมอยู่นั้นมาจัดแสดงที่นี่นะครับ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถามว่าเกี่ยวกับเรื่องรายได้รายได้ของเรามาจากไหนจริงๆเลยรายได้เราเนี่ยมาจากการเช่าหาพระเครื่องดีกว่านะเพราะว่า วงการพระเครื่องเราเนี่ยนะครับ กว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับ การเช่าบูชาพระการเช่าในแต่ละครั้งเขาเช่าด้วยแรงศรัทธานะครับไม่ได้เช่าเป็นเอาไปขายต่อไม่ใช่นะครับเราต้องแยกให้ออกว่าพุทธคุณกับพาณิชย์มันแตกต่างกันเยอะครับพระที่มีพุทธคุณนะครับ เขาได้ไปเนี่ยเขาจะไปแฝงใช้นะครับธุรกิจการงานเขาอาจจะติดขัดแล้วเขาได้ไปอาจจะดีขึ้นดีขึ้นนี่แหละครับสิ่งที่เราบอกว่าพระเราไม่ใช่พาณิชย์เราเน้นพุทธคุณเป็นหลักครับ เอแล้วก็มาถามเกี่ยวกับว่า พระเครื่องเราเนี่ย ปีปีหนึ่งขายได้เท่าไหร่อันนี้เราคงไม่ตอบนะครับเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของราคาที่เราพอใจซื้อขายกันอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอันนั้นคือราคาพอใจกันนะครับแล้ววงการพระเครื่องเราเนี่ยนะครับมีการการันตีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจากการประกันพระเครื่องก็ดีหรือประกันด้วยปากเปล่าหรือวาจาหรือประกันตัวต่อตัวมันก็คือเทคนิคการขายของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ของเราเนี่ยนะครับเรายืนยันว่าเราเนี่ยแท้ด้วยหลักฐานวิทยาศาสตร์นะครับทำให้เราพอที่จะ มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะเอามาดูแลค้ำจุนนะครับ ครอบครัวของเรานะครับไม่ได้เน้นไปทางว่าต้องขายซะทีเดียวอันนี้เราจะไม่ทำนะครับเราจะเป็นการแบ่งปันกันครับ อ่าและที่สำคัญถามว่าแล้วงานประกวดเนี่ย ได้ที่หนึ่ง ติดแล้วขายใครอ่ะคำถามเนี้ยเยอะมากนะครับอ่าปกตินะครับงานประกวดนะครับมีการแข่งขันกันสูงนะครับใครได้ที่หนึ่งแสดงว่าพระคนนี้ต้องสวยต้องสมบูรณ์นะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าแมวมองนะครับก็จะเข้ามาดูว่าเอ๊ะพระนี่พิมพ์อะไรที่ติดสมมตินะครับสมมติเป็นพิมพ์ใหญ่ติดนะครับเขาก็จะดูว่าสวยไหมถ้าสวยปั๊บเนี่ยเขาอาจจะเช่าเอาไป เอาไปเนี่ยไม่ได้ไปขายนะครับส่วนใหญ่จะเช่าไปเอาไปแขวนแล้วไปอวดโชว์หรืออ่าคล้ายๆกับว่า มีองค์ที่ยังไม่มีแชมป์ไหมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพระที่ยังไม่ผ่านเข้างานประกวดนะครับอย่างเข้างานประกวดนะครับมันก็จะมีลักษณะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือนะครับจะมีโบติดนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ จะตบท้ายไปที่ถ้วยรางวัลนะครับอันนี้ถามว่าดีไหมดีครับก็เป็นความภาคภูมิใจดีกว่าติดโบแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ก็ งานประกวดส่วนใหญ่เขาจะให้โล่เพื่อเป็นเกียรติกับคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่า แล้วขายขายขายยังไงผมตอบตรงๆนะครับขายด้วยความพอใจดีกว่าเหมือนการแลกเปลี่ยนกันครับอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นขึ้นอยู่กับความพอใจอย่างที่ผมบอกครับ
ซ้ำ
ครับส่วนสาขาของเราเนี่ยครับถ้าคนไม่เคยมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปักหมุดมาที่วัดไผ่สะเดาตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับศูนย์พระเครื่องเรานะครับมีการจัดแสดงพระที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันก็ดีหรือโชว์จัดแสดงก็ดีนะครับอย่างโซนตรงนี้นะครับเราเป็นโซนที่แบบว่าแบ่งขายหรือจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ที่มีความศรัทธาในการเช่าหาพระเครื่องแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะครับอย่างสมมุติว่าวันธรรมดาเนี่ยเราก็เปิดทำการนะครับก็มีการแวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมในเรื่องของการดูพระเครื่องหรือ สรรหากับพระที่ตัวเองรู้จักหรือตัวเองใฝ่ฝันอยากจะมีสักองค์หนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องมิตรนิมิตที่ดีนะครับเพราะที่อื่นเขาก็ไม่ทำกันนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นพวก กลุ่มสมาคมใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีจุดรวมของเขาก็คืออาจจะเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับที่นี่เราจัดโซนเต็มที่คือชูเน้นจัดแสดงเป็นหลักนะครับถ้าเราเห็นมองไปเนี่ยจะค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะครับนี่ก็เป็น ต้องยอมรับแล้วว่าเราจัดตู้เอาไว้เนี่ยเพื่อออกแบบมาให้กับคนได้มีการเลือกคัดสรรนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็ ส่วนใครที่ศรัทธาหรืออยากเช่าเนี่ยนะครับก็จะมาดูในโซนนี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีนะที่หลายคนจะได้เข้ามาเห็นว่าเออพิพิธภัณฑ์พระเครื่องของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างไรนะครับ
สาม
ครับและก็จุดที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เป็นตู้ที่ เราบรรจุพระเข้าไปเนี่ยยืนยันว่าเต็มทุกตู้นะครับและทุกตู้เนี่ยจะมีการจัดแสดงพระเครื่องนะครับหลายพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปทาง สมเด็จวัดระฆังเป็นหลักนะครับหลายคนบอกว่าเอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นระฆังแล้วก็คือเราผ่านการพิสูจน์นะครับด้วยระดับทางวิทยาศาสตร์ว่าพระสมเด็จแต่ละรุ่นนี้มีวัตถุดิบประเภทไหนที่อยู่ในองค์พระนี่ก็คือต้องให้ความมั่นใจกับลูกค้าทุกครั้งเราถึงจะต้องมีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นน้ำยากล้องหรือผู้เชี่ยวชาญหรือ เครื่องสแกนโอเปอเรเซนอะไรประมาณนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ศึกษากับเราจริงๆนะครับ
สาม
ครับและพระที่เรานะครับมีการจัดแสดงนะครับเราก็จะ ไม่สามารถนำออกมาแบ่งขายหรือจำหน่ายได้เพราะว่าเราจะเก็บไว้ให้เป็น อนุสรณ์ให้กับ ผู้ที่อยู่ด้านหลังหรือเบื้องหลังของเรานะครับวันนี้เรามีแรงเราทำที่ที่เก็บจัดระเบียบไว้นะครับวันหนึ่งเราไม่อยู่พระเรานี้นะครับจะอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเราไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับและลูกหลานเราจะได้มาเรียนรู้กันนี่ก็คือแนวทางที่เราพยายามสื่อนะครับและบอกนะโดยตลอดว่าพระเครื่องของเรานะครับไม่ได้เน้นขายแต่เราจะเป็นการเน้นโชว์เป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีพระเยอะแล้วก็จะขายหรืออย่างเดียวไม่ได้นะครับเงินนะครับหาได้นะครับแต่พระเนี่ยนะครับรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะไม่สามารถหาได้นะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้นะครับเก๊ทำได้เหมือนเก๊ใกล้เคียงนะครับจึงทำให้พระเครื่องของเราเนี่ยนะครับมีการกระแสตกไปเยอะนะครับแต่สิ่งที่เราจัดแสดงไว้ที่นี่ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่สามนะครับที่เราจะแสดงไม่มีการซื้อขายนะครับก็คือเป็นตู้โชว์ที่อยู่ ด้านนี้ทั้งหมดนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ย เยอะมากพอสมควรนะครับนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยตั้งใจทำพิพิธภัณฑ์พระเครื่องนะเอาไว้ให้ ลูกหลานเหลนได้ศึกษาต่อจากเรานะครับวันนี้เราอยู่เราต้องทำให้เต็มที่วันข้างหน้าเราไม่อยู่เราจะต้องทำยังไงนะครับ ตัวผมเองนะครับที่มีวันนี้ได้นะครับต้องบอกว่า แรงศรัทธาล้วนๆนะครับด้วยบารมีของนะครับหลวงปู่ทวดก็ดีหลวงปู่โตก็ดีหลวงปู่ทิมก็ดีหรือหลวงพ่อเงินก็ดีนะครับ เกจิรุ่นนี้นะครับเป็นเกจิที่ผมเองนะนับถือมากนะครับเราจึงต้อง นำรูปจำลองของท่านนะครับมากราบไหว้สักการะด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในอยู่ในโซนของพิพิธภัณฑ์พระเครื่องของเราเลยนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าเราศรัทธาเลื่อมใส เรามีวันนี้ได้นะครับคนรู้จักเราได้เพราะบุญบารมีนะครับเกจิที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพลิกชีวิตตัวเองนะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับถึงเราไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านแบบคนอื่นเขาแต่เรานะครับก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับและเราก็จะยึดมั่นนะครับ คำสั่งสอนของสมเด็จโตท่านเคยพูดไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งหรือครั้งหน้า พระสมเด็จนะครับจะต้องมีการแตกกรุแล้วก็จริงนะครับมันอยู่ที่เรานะครับก็คือศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชรนะครับที่มีการจัดแสดงพระเครื่องเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับโดยที่มีราคาเนี่ยนะครับอาจจะเวอร์ไปสักนิดแต่อย่าไปคิดนะครับว่าราคาที่ขายไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีคนสนใจนะครับต่างชาติให้ความสนใจเกี่ยวกับพระเครื่องพระสมเด็จเนี่ยนะครับถือว่าเยอะไม่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะต่างชาติคนไทยนะครับศรัทธาพระสมเด็จนะครับเยอะแยะมากมาย แต่เชื่อผมนะครับว่าสมเด็จนะครับหลายคนไปปราหน้าว่าไงนะครับสมเด็จเสร็จทุกรายนะครับอย่าไปเชื่อครับสมเด็จมีแต่คำว่าสำเร็จลองไปแปลความหมายนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการตั้งชื่อว่า สมเด็จ คือจักรพรรดิพระเครื่องนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าสูตรพระเครื่องของเรานะครับ ต้องยืนยันว่า เราเนี่ยนะครับยืนหยัดมาได้นะครับทุกวันนี้นะครับก็ได้จาก YouTube นะครับของพี่เทพนะครับจึงเรามาเปิดอ่า YouTube ช่องตัวเองนะครับเพื่อบอกแนวทางในการศึกษาสะสมนะครับต้องย้ำอย่างนี้ว่า พระเครื่องของเราเนี่ยนะครับผ่านการตรวจพิสูจน์ทางหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับก็ย้ำนะครับ คนที่จะเดินทางมาหาเรานะครับปักหมุดมาที่นะครับวัดไผ่สะเดาเลยนะครับปักเลยวัดไผ่สะเดาตำบลดอนทรายอำเภอปักท่อจังหวัดราชบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หก เจ็ด หก สี่ สี่ สามย้ำนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หก เจ็ด หก สี่ สี่ สามนะครับใหญ่ชินบัญชรนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับว่า เรามีศูนย์พระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วนอกจากเรามีการจัดแสดงแล้วเราจะมีการแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ครัวจานที่มีความศรัทธาและเลื่อมใสในพระสมเด็จและเกจิต่างๆวันนี้ใหญ่ชินบัญชรขอบคุณในการติดตาม เอฟ ซี ครัวจานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ